มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พส.สมปองเอาด้วยกำหนดวันสึกแล้วเช่นกันนะคะ ตามพส.ไพรวัลย์ เผยถึงเหตุผลค่ะ จากกรณีที่พระมหาไพรวัลย์โพสต์นะคะทำให้ญาติโยมแสดงความเป็นห่วงกันยกใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ที่ระบุว่าใกล้สลัดปลอกคอ พร้อมขอบคุณ 18 ปีที่ผ่านมา และถามหาบริษัทขนย้ายสิ่งของ ทำให้ญาติโยมเข้าไปให้กำลังใจและขอร้องว่าไม่อยากให้สึก ซึ่งที่ผ่านมาพระมหาไพรวัลย์แสดงจุดยืนชัดเจนว่าสาเหตุเป็นเพราะการแต่งตั้งเจ้าอาวาสคนใหม่นั้น ด้านพระมหาสมปองตาลปุตโตเผยคาดพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณจะสึกวันที่ 4-5 ธันวาคม ก่อนจะให้สัมภาษณ์ทีเดียว เหตุผลหลักๆคงมาจากเรื่องการแต่งตั้งเจ้าอาวาส ส่วนที่วัดสร้อยทองผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าบรรยากาศรอบกุฏิ4ชั้น ซึ่งเป็นที่พำนักของพระมหาไพรวัลย์ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น โดยก่อนหน้านี้พระมหาไพรวัลย์ได้โพสต์ Facebook ตามหาบริษัทขนย้ายสิ่งของ แต่ว่าคนสนิทของพระชี้แจงว่าเจ้าตัวเพียงต้องการย้ายไปอยู่กุฏิเดียวกันกับพระมหาสมปอง เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานเท่านั้นค่ะ ล่าสุดนะคะพระมหาสมปองเปิดใจถึงประเด็นการสึกด้วยว่าส่วนอาตมาก็มีกำหนดการเตรียมลาสึกเช่นกันโดยกำหนดมานานแล้วแต่ว่าได้เลื่อนไปก่อนเพราะว่าต้องเรียนทำงานและญาติโยมยังคงนิมนต์ส่วนที่อาตมาต้องสึกส่วนหนึ่งต้องดูแลโยมแม่และส่วนหนึ่งมาจากเรื่องท่านเจ้าคุณ แต่ไม่ 100% เหมือนพระมหาไพรวัลย์โดยอาตมายังคงมีพี่สาวช่วยดูแลโยมแม่อยู่แต่พระมหาไพรวัลย์ไม่มีใครดูแลโยมแม่แล้ว ก่อนหน้านี้อาตมาเคยพูดแล้วก็กำหนดไว้แล้วจะสึกในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งเป็นวันเกิดของอาตมาอายุครบ 45 ปีแต่ชีวิตอาตมาพลิกมาเยอะตอนเรียนจบใหม่เพื่อนก็ช่วยลาสึกมาแล้วเพื่อไปเป็นอาจารย์แต่ก็ยังไม่สึก อาตมาจะสึกก็เพราะว่าตัวอาตมาเองไม่ได้เป็นเพราะใครไม่เกี่ยวกับใครไม่ได้เป็นผลงานใครไม่ต้องไปรับเงินเพราะคนตัดสินสุดท้ายคือตัวอาตมาเอง การลาสึกเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเพื่อนพระที่เรียนมาด้วยกันก็ลาสึกถึง 90% มีสถานภาพบนโลกที่เราอยากจะเป็นอีกเยอะอยากเป็นนักข่าวอยากเป็นพิธีกรมีคนบอกสึกมาเล่นตลกดีไหมส่วนตัวก็คิดว่าน่าลองหรือจะเป็นผู้ประกาศเป็นนักพากย์บอลเมื่อคืนก็เสมอ 1-1 นะพส.สมปองเอาด้วยนะคะกำหนดวันสึกแล้วเช่นกันค่ะตามพส.ไพรวัลย์เผยถึงเหตุผลขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ